พาไปดูอีกวัดหนึ่งดีกว่าแหม่หลายวัดเหลือเกิน
ค่ะ
วัดนี้คุณผู้ชมฮะหลวงพี่เป็นพระศึกเออขออภัยเป็นพระบวชใหม่ คือบวชใหม่เพิ่งมาอยู่วัดเพิ่งมาจำวัดแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เจอเนี่ยเล่นเอาขนลุกซู่เลยลองไปดูนะฮะแล้วหลวงพี่ถ่ายคลิปอัดเอาไว้ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆเนี่ยนะฮะเปลมันไกวเองโดยที่ไม่มีคนแล้วพัดลมก็ไม่เปิด
จะเดินเข้ากุฏิครับ ดูเปลมันแกว่ง ลมก็ไม่พัดด้วย แบบนี้ทำไงดี กำลังจะเดิน หลายคนบอกให้ผมมานั่งใกล้ๆ เนี่ยดูดิครับ พัดลมไม่ได้พัดนะ นี่ใกล้สุดแล้วครับ มันแกว่งแรงขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยฮะแล้วดูแกว่งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วพัดลมมีอยู่ช็อตหนึ่งเห็นพัดลมพัดลมก็ไม่ได้เปิดเห็นไหมฮะมุมไกลๆเนี่ยพัดลมไม่ได้เปิดแล้วเปลมันไกวได้ยังไงเปลแบบนี้หนักนะฮะและ
หลายคนบอกให้
แปลอันอื่นไม่ไกวเลยนะ
อ๋อแล้วดูนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับที่วัดแห่งหนึ่งชื่อวัดเลขธรรมกิจอยู่ที่อำเภอจำลองจังหวัดนครนายก เราก็ลงพื้นที่ไปเลยไปพูดคุยกับพระท่านที่ถ่ายคลิปนี้หลวงพี่พระสิทธาวุฒโรทาวุฒโธขออภัยคือท่านก็บอกว่าคือตอนนั้นน่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นเดินผ่านเข้าไปในศาลาเห็นเปลมันแกว่งเองตอนนั้นน่ะเห็นปั๊บก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยแล้วก็ตกใจนะเอาจริงคือมันแกว่งได้ยังไงแล้วเห็นว่าทางด้านของเปลเนี่ยคือมันก็มีน้ำหนักมันไม่น่าจะไกวเองได้ปรากฏว่าเอาจริงๆคือพอแงะหน้าขึ้นข้างบนอ๋อพัดลมข้างบนน่ะข้างบนเพดานมีพัดลมอยู่เออมันก็เลยทำให้เปลมันไกวเองแต่ปรากฏว่า
อ๋อพัดลมเพดาน ค่ะ เออ ก็ว่าล่ะ
ใช่แต่ปรากฏว่าพอถ่ายคลิปนี้ก็ลองลองแชร์กันในโลกโซเชียล
อืมอืมอืม
แล้วตั้งใจว่าเอางี้เดี๋ยว อี พี แรกเนี่ยให้เห็นเปลไกวเองก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยมาเฉลย อี พี ถัดไปแต่โอ้โหไม่ทันแล้วหลวงพี่คือเปลมันไกวเองซะขนาดนั้นแล้วคนแชร์กันเยอะมากจนกลายเป็นไวรัลโดยที่โดยที่ยังไม่ทันได้เฉลยเลยก็เลยต้องไปสัมภาษณ์เพื่อมาเคลียร์ปมนี้ก่อนแล้วน้องณัฐภาคก็ลองนั่งให้ดู
อืม ค่ะ พิสูจน์ให้ดูเลยค่ะ
เออ
ว่าพี่มันก็ไม่ได้มีอาถรรพ์เปลอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ผมนั่งเองไกวเองได้เป็นปกติ
ใช่ฮะ
มีคนแซวหลวงพี่จะมุสาวาทาไหมอ่ะ
อืม อ๋อคือแค่บอกไม่หมดเท่านั้นเองคงไม่มุสาหรอกมั้งแล้วเป้าหมายคือถ้าคนมาชมคลิปกันมากๆเนี่ยนะฮะก็จะได้เชิญชวนเป็นเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายคนมาติดตามเอ๊ะนี่วัดอะไรเข้ามาทำบุญกันเพิ่มขึ้นนี่นะฮะคุณผู้ชมฮะฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ